สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ข่าวเสียงท้องถิ่นได้มีโอกาสมาที่โรงพยาบาลชัยบาดาล ซึ่งได้ทราบว่าวันนี้สโมสรโรตารี่สากลภาค สามสามห้าศูนย์ ได้มาทำการมอบตู้ควบคุมอุณหภูมิสำหรับทารกคลอด ก่อนกำหนดจำนวนสองเครื่องเมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโรตารี่สากลภาค สามสามห้าศูนย์ โดยสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์สโมสรโรตารี่ลาดพร้าวสโมสรโรตารี่บางขุนเทียนและสโมสรโรตารี่สี่พี่น้องจังหวัดลพบุรีได้ดำเนินงานโครงการมอบตู้ควบคุมอุณหภูมิสำหรับเด็กทารกคลอดก่อนกำหนดจำนวนสองเครื่องมูลค่าทั้งสิ้น เจ็ดแสน บาทถ้วนส่งมอบให้กับโรงพยาบาลชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีโดยมีนายพิสิทธิ์พรหมคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยบาดาลพร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลชัยบาดาลให้การต้อนรับและรับมอบตู้ควบคุมอุณหภูมิเพื่อใช้ในการบริการด้านการพยาบาลกับประชาชนในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงต่อไปด้วยโรงพยาบาลชัยบาดาลเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงให้บริการตรวจรักษาทั่วไปและโรคเฉพาะทางการให้บริการรักษาพยาบาลผู้คลอดและทารกแรกคลอดป่วยวิกฤตเป็นส่วนหนึ่งในการบริการเฉพาะทางปัจจุบันมีผู้คลอดเฉลี่ยปีละเจ็ดร้อยหกสิบรายและมีผู้คลอดก่อนกำหนดเฉลี่ยปีละห้าสิบแปดรายการคลอดจะทำให้มีทารกแรกเกิดมีภาวะวิกฤตซึ่งทำให้ต้องใช้เครื่องมือแพทย์ชนิดตู้อบให้ความอบอุ่นต่อทารกแรกเกิดเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนภาวะตัวเย็นที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกทั้งโรงพยาบาลชัยบาดาลมีแพทย์เฉพาะทางด้านสูตินรีเวชหนึ่งคนและกุมารแพทย์สองคนต้องส่งต่อผู้คลอดและทารกแรกคลอดป่วยวิกฤตโรงพยาบาลท่าหลวงและโรงพยาบาลลำสนธิทำให้ตู้อบทารกแรกเกิดไม่เพียงพอต่อการดูแลรักษาในการนี้โรงพยาบาลชัยบาดาลจึงขอความอนุเคราะห์ตู้อบสำหรับทารกแรกเกิดเพื่อใช้ในการบริการด้านการพยาบาลกับประชาชนในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงต่อไปนายพิสิทธิ์พรหมคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยบาดาลขอขอบคุณมาณโอกาสนี้สโมสรโรตารี่ลพบุรีในนามผู้ประสานงานโครงการขอขอบพระคุณสโมสรโรตารี่สี่พี่น้องจังหวัดลพบุรีที่ให้การสนับสนุนสมทบทุนในการจัดหาตู้ควบคุมอุณหภูมิสำหรับทารกคลอดก่อนกำหนดแห่งละ หนึ่งหมื่น บาทจึงขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยไมตรีจิตแห่งโรตารี่อดีตนายกด็อกเตอร์เป๋า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพีรพงษ์นุชลักษณ์ครับนายกสโมสรโรตารี่พระรามส่วนครับวันนี้ถือว่าเป็นมิติ อันดีของชาวจังหวัดลพบุรีที่นำโดยทาง นายสโมสรโรตารี่ กรุงเทพนวมินทร์นะครับสโมสรโรตารี่ลาดพร้าวกรุงเทพสโมสรโรตารี่ กรุงเทพ บางขุนเทียนนะครับแล้วเราพวกเราสี่สโมสร โรตารี่จังหวัดลพบุรีประกอบด้วยสโมสรโรตารี่ลพบุรี สโมสรโรตารี่พระรามศวรลพบุรีสโมสร โรตารี่พระนารายณ์ลพบุรีและสโมสรโรตารี่บ้านหมี่ครับวันนี้ แกนนำของเราก็คือสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์ได้นำตู้อบเด็กนะครับมามอบกับ โรงโรงพยาบาลชัยบาดาลอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีตอนนี้ครับข้างซ้ายมือผมนะครับทางสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์ก็อยากสอบถาม วัตถุประสงค์ของการมาครั้งนี้ครับการมอบ
ดิฉันวัลภาชื่นโชคสรร ทำหน้าที่แทนนายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์นายกส่งแสงจุนเจนใจ มาเพื่อส่งมอบ ตู้ทารกแรกเกิดจำนวนสองเครื่องให้กับให้กับโรงพยาบาลชัยบาดาลร่วมกับสโมสรต่างๆอีกหลายสโมสรนะคะมีตั้งแต่สโมสรสี่พี่น้องลพบุรีสโมสรกรุงเทพบางขุนเทียนสโมสรลาดพร้าวซึ่งพวกเราต่างมีจิตศรัทธาที่จะทำสิ่งดีๆนะคะมอบอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลซึ่งเป็นหน้าที่ของชาวโรตาเรียนทุกท่านที่จะต้องทำ เรื่อง เดี๋ยวนะ ทำสิ่ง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 ที่ดีๆมีประโยชน์ต่อสังคมนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสุดท้ายนะครับที่รับมอบนะครับก็คือ โรงพยาบาลชัยบาดาลครับก็ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการครับก็ จะให้ท่านขอบคุณและนำเรียนครับ
ในนามของโรงพยาบาลชัยบาดาลแล้วก็ประชาชนชาวชัยบาดาลทุกท่านก็ขอกราบขอบพระคุณคณะโรตาเรียน ในนามของ โรตาเรียนสากลภาค สามสามห้าศูนย์ และ คณะ โรตารี่ ทั้ง สี่ แปดแห่งนะครับที่ร่วมกันในการบริจาค ตู้อบเด็กเพื่อ ช่วยชีวิตเด็กแล้วก็สร้างคุณภาพที่ดีสำหรับประชาชน ชาวชัยบาดาลและอำเภอใกล้เคียงทุกท่านนะกราบขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ
สวัสดีครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวเสียงท้องถิ่น ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน